สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับพระหลวงปู่โต๊ะครับ พิมพ์กลีบบัวใหญ่นะครับ เป็นรูปพระพุทธครับ เป็นพิมพ์กลีบบัวใหญ่ครับ มีกลีบบัวใหญ่กลีบบัวเล็กครับ องค์นี้เป็นกลีบบัวใหญ่นะครับ ดูและชมครับ หน้าตาต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ครับ คมชัดลึกครับ สวยครับ เด่นครับ องค์นี้จัดอยู่ในพระสวยครับ เดิมๆครับ ไม่กระเทาะครับ บางองค์ก็กระเทาะครับ ครับ องค์นี้จัดในสวยครับ ผมนำมาทำในคลิปให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้พิจารณาครับ ใช้สติและปัญญาในการพิจารณาด้วยนะครับ ครับ ครับ พิจารณาไปด้วยกันครับ ดูไปด้วยกันครับ คือกลีบบัวใหญ่หลวงปู่โต๊ะครับ เป็นพิมพ์กลีบบัวใหญ่ครับ สวยๆไม่ค่อยมีครับ มันส่วนมากจะเป็นด่างๆครับ ติดพิมพ์ไปบ้างก็มีครับ ชำรุดนิดหน่อยนิดหน่อยครับ แต่เป็นพระแท้ก็โอเคครับ ได้หมดแล้วครับ แต่องค์นี้ผมจัดเป็นพระที่สวยที่สุดของผมนะครับ เอามาลงให้ท่านดูครับ ให้ท่านชมครับ ครับ องค์นี้สวยครับ ครับกลีบบัวใหญ่ครับ สร้างเมื่อปีสองหนึ่งกว่านะครับ สองหนึ่งถึงไม่เกินสองสามนะครับ ดูให้ชมอย่างเข้าใจครับกลีบบัวใหญ่ครับ มันมีกลีบบัวเล็กครับ เล็กกว่านี้เล็กน้อยครับ ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่คือพิมพ์กลีบบัวใหญ่ครับ ผมจะหมุนให้ท่านดูรอบๆนี้นะครับ ความคมชัดลึกต่างๆนี่ครับ เนื้อต่างๆนี่เขาเห็นไหมครับ เขาผสมเนื้อเก่าครับ ด่างๆลายๆนะครับ ครับครับด่างๆลายๆครับ เป็นลายเสือด้วยนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ มีตะกรุดด้วยนะครับ องค์นี้ดูครับ ครับด่างๆครับ ท่านชมชมให้ดีๆนะครับ พระนี่มีค่าฝีมือนะครับ หลากหลายฝีมือนะครับ ถ้าถ้าอย่างนี้ไม่มีฝีมือนะครับ ครับ ถ้าใครทำทำฝีมือได้อย่างนี้เอามาขายผมนะครับ ถ้าไม่แพงมากนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ นี่คือกลีบบัวใหญ่ครับ ครับกลีบบัวใหญ่ครับ ของหลวงปู่โต๊ะครับว่าไปดูฉิมพีครับ พระผมจะมีอยู่ในหนังสือพาสุรธรรมนะครับ พระผมจะตรงกับหนังสือเล่มของพาสุรธรรมครับ พระสมเด็จพระสังฆราชท่านสั่งให้ลูกศิษย์ลูกหาเรียบเรียงครับ รุ่นนี้ก็มีอยู่ในหนังสือนะครับ พระผมจะตรงหนังสือเป๊ะเลยครับ ครับหนังสือพาสุรธรรมครับ สร้างเพื่อเกียรติคุณหลวงปู่โต๊ะร้อยแปดปีนะครับวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพมหานครครับ เล่มสีเงินเข้มครับ เล่มสีน้ำเงินเข้มครับ ตามที่ผมลงไปใน YouTube ครับจะไปเปิดดูครับ ครับ พระหลวงผมองค์นี้ก็มีอยู่ในรุ่นรุ่นนี้ก็มีอยู่ในหนังสือนะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ต้องมีที่ไปที่มานะครับ จะสะสมพระนะครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเขามาครับ สตอรี่ผมก็ไม่ต้องฟังนะ ของใครก็ไม่ต้องฟังนะครับ ให้ฟังที่ความ สติและปัญญาท่านที่พิจารณาได้โดยตนเองนะครับ จึงจะได้พระแท้ครับ ฟังเขาเล่าจำเข้ามาเข้าทางครับ เข้าทางเขาครับ ครับ ผมก็ไม่ต้องเชื่อนะครับ ผมไม่ได้บอกให้ใครเชื่อผมนะครับ ให้ท่านพิจารณาว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ถ้าอย่างนี้เนี่ยพระอย่างนี้นะ ของใครก็ใช่ครับ ไม่ใช่ใช่องค์เดียวที่ผมถืออยู่นะครับ ครับ ท่านสร้างเยอะนะครับ พระนี่ก็ไม่แพงมากครับ ยังจับต้องได้ครับ อยู่หลักหมื่นต้นๆครับ ครับหมื่นต้นๆครับ หมื่นเศษๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเขาเรียกกลีบบัวใหญ่ครับ มีกลีบบัวใหญ่และกลีบบัวเล็กครับ เห็นไหมครับ ด่างลายเสือนี่ครับ ลายลายนี่ครับ ด่างๆลายลายขาวๆเหลืองๆนี่ครับ ครับ เป็นเนื้อเก่าผสมครับ ส่วนผสมเยอะนะครับ นี่พิมพ์กลีบบัวใหญ่ครับ ดูและชมครับ พิจารณาด้วยนะครับ พิจารณาด้วยครับ อย่าจะเชื่อผมอย่างเดียวนะครับ ผมไม่ได้ใครเชื่อผมนะครับ ให้ท่านเชื่อในความสามารถและสติและปัญญาของท่านเองด้วยนะครับ จึงจะได้พระแท้ครับ ชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ความแห้งเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ ความแห้งขององค์พระนี่ครับ พระสี่สิบกว่าปีถ้ายังสดๆอยู่เนี่ย ท่านคิดเอาเองแล้วครับ ว่าจะเป็นพระก๊อปหรือไม่ ต้องคิดเองได้แหละครับ สติปัญญาก็มีกันด้วยกันทุกคนครับ ใช้ให้เป็นในทางที่ถูกพิจารณาให้นะ ให้เจอความความเป็นจริงครับ แล้วจึงเช่าครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ มาดูได้นะครับ ที่ร้านผมครับ มีครับ องค์นี้ก็ยังมีอยู่ครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายองค์อยู่ครับ ผมเก็บสะสม ผมรักสะสมนะครับ ไม่ใช่สายตรงนะครับ แต่เป็นสายสะสมโดยตรงครับ ครับ สะสมเยอะครับ เยอะมากครับ ดูและชมอย่างเข้าใจ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ พิจารณาด้วยครับ ความแห้งนี่ครับ ต้องพิจารณาครับ ความแห้งครับ ความนวลครับ ด่างเนื้อเนื้อเก่าผสมครับ พระนี่เขาออกลายลายเสือๆนะครับ เป็นด่างลายเสือๆนะครับ เป็นเทาๆครับ ครับ เทาๆเหลืองๆครับ ละเรื่อละเรื่อครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ มาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ความคมชัดลึกต่างๆครับ ตัวหนังสือท่านก็ต้องดูนะครับ ความคมชัดลึก ความแห้งต่างๆนะครับ ดูครับ ความแห้งต่างๆ ความคมชัดลึกของหนังสือนะครับ พระถอดพิมพ์ก็คือถอดพิมพ์นะครับ ยังไงก็จับได้ครับ ครับ ครับ ผมจับได้ครับ ผมมีความสามารถอยู่ครับ เพราะผมเล่นพระมาก็เกินกว่าห้าสิบปีแล้วครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ องค์นี้สะสมมาก็ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ ครับ ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ ได้จากบ้านผู้มีบารมีนะครับ ครับ ดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ อย่างนี้ของใครก็แท้ครับไม่ต้องบ้านผู้มีบารมีไม่มีบารมีนะครับ เป็นชาวบ้านธรรมดาก็แท้ครับถ้าอย่างนี้นะครับ นี่ครับดูครับความคมชัดลึกต่างๆเนี่ยครับ ผมถ่ายให้ท่านดูชัดๆนะครับอยู่ใกล้ๆกล้องนะครับภาพผมชอบอยู่ใกล้ๆกล้องให้ท่านดูครับให้ท่านชมท่าน คนที่เขาเป็นเขาจะได้รู้ว่า บุคคลใดพูดความจริงหรือพูดเท็จ สร้างภาพหรือความจริง เขาพิจารณาได้โดยตัวเขาเองครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับชมครับ นี่คือกลีบบัวใหญ่ครับสวยครับองค์นี้ครับ พระผมสวยนะครับ พระครับ พระผมคัดแต่ของสวยครับของไม่สวยมันก็ถูกหน่อยนะครับมีครับองค์ไม่สวยก็มีนะครับ อยากได้ก็ไปแบ่งปันไปครับ ครับมาดูและชมครับชมด้วยตนเองครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับมาชมด้านข้างครับ เห็นไหมครับผ้านี้เขาจะไม่เป็นสีเดียวนะครับ เขามีเนื้อเก่าผสมครับ นี่พระวัดพับมีสมเด็จบางขุนพรหมมี พระของท่านปีหกสามนะครับ ที่มันตำชำรุดแตกหักนะครับ ท่านก็เอานำมาบดและตำใส่ครับผสมไปครับมันจึงเกิดปฏิกิริยาเช่นนี้เกิดขึ้นครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับดูครับ ผมหมุนให้ดูทุกมุมกล้องครับ ท่านจะได้พิจารณาได้ด้วยตนเองครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเข้ามานะครับ ครับ ครับศึกษาเรียนรู้ก่อนเช่าซื้อครับ ครับ ปัจจุบันนี้ไม่ธรรมดาครับวงการครับ ท่านของพอจะพอได้ยินได้ข่าวมั้งหรือครับ ครับสตอรี่ของคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ท่านต้องเลือกชมและเลือกฟังเอานะครับ ใช้สติและปัญญาในการเลือก คัดเลือกชมเลือกซื้อครับ ศึกษาเรียนรู้ก่อนเช่าซื้อครับ นี่ครับถ้าอย่างนี้ท่านเช่าได้ครับ ครับ ของใครก็ได้ครับ ถ้าด่างๆแกลายอย่างนี้ครับ ลายๆเสือๆอย่างนี้ครับด่างลายเสืออย่างนี้ ครับ ดูดูอย่างเข้าใจแล้วฟังอย่างเข้าใจครับเป็นกะกะนะครับ ครับองค์นี้สวยครับ ผมนี่จัดคัดเลือกมาลงให้ท่านชมครับ ได้พิจารณาครับองค์ที่กระเทาะเล็กน้อยก็มีครับ มีครับราคาก็ไม่แพงครับมาชมครับ อยากได้องค์ไหนมาคุยกันนะครับ สวยก็แพงหน่อยครับ หย่อนสวยก็หย่อนไปราคาตามส่วนนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ชมนะครับพิจารณาด้วยครับ ครับ อยากจะชมองค์จริงนะครับจังชั้นตึกแดงครับชั้นสองครับ ร้านบารมีอาจารย์วัดเครื่องครับ ครับเปิดทุกวันครับทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ครับ ครับวันจันทร์ทางห้างเขาปิดนะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ มาแวะชมได้ครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรครับเรียนรู้ก็ยังได้ครับ ครับ เพื่อเป็นประโยชน์ครับ ท่านจะได้พิจารณาได้ด้วยตัวท่านเองครับ แล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ครับภายหลังครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับ ครับ ดูครับการยุบย่นย่อต่างๆท่านต้องดูนะครับ พิมพ์ทรงต่างๆต้องดูให้แม่นนะครับ ครับพระถอดพิมพ์ไงก็จับได้ครับ ถ้าท่านท่านเห็นองค์นี้ชัดๆแล้ว ท่านก็จะรู้เลยเลย เอามาเทียบก็ได้ครับ เอา เอามือถือมาสองอันนะครับ ถ่ายดูนะครับ ของจริงกับของไม่จริงท่านเทียบเองครับพิจารณาเองครับ พิจารณาอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ สวยไหมครับ ชัดไหมครับ ใช่ไหมครับ สวยชัดใช่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ